ครับผมพลอากาศเอกจตุพงศ์สุวิมล ราชเลขาในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ คณะของนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับว่าทรงเป็นห่วงนะครับในขวัญและกำลังใจของนักกีฬาวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ แล้วก็มั่งตั้งใจที่จะนำทีม วอลเลย์บอลของเราให้ก้าวไปสู่ จุดมุ่งหมายนะครับ ทรงพระราชทานของขวัญให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จอย่างที่ได้ทุกท่านได้มุ่งมั่นตั้งใจไว้นะครับ ก็ให้เป็นกระแสมานะครับเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้ควบคุมทีมทุกคนนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากครับผม
ครับ ครับ
ทรง
ครับเดี๋ยว
พระเจริญครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะได้นำส่งพระเจริญนะถวายพระพรนะครับ ฮัลโหล
ครับนักกีฬาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดทุกคนครับรับทราบ
ครับ
ความประสงค์ของ
ครับ ครับเดี๋ยวได้
ท่านเป็นอย่างดีครับ
ทั้งสองพระองค์นะครับ
ของพระองค์เป็นอย่างดีครับแล้วก็จะพยายามปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับผม
อย่างเต็มที่เต็มความสามารถครับผม
ครับผม ครับผมได้ครับเดี๋ยวผมได้ขึ้นเฝ้ากับบังคมทูลให้ทรงพระกรุณาทราบนะครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พวกเราจะมุ่งมั่นทำหน้าที่เต็มกำลังเต็มความสามารถเพื่อนำชื่อเสียงกลับสู่ประเทศไทยค่ะ